สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะปู้ก็ถึงบ้านแล้วเนาะ แล้วก็ ไปขนของมาเพียบเลย นะของปู้เองอันนี้นะคะ ก็เพิ่งไปจัดทองตัวแทนมาค่ะที่ออฟฟิศ ตอนนี้เราย้ายออฟฟิศใหม่นะคะ จากลาดพร้าวไปอยู่เมืองทองธานีแล้วนะคะ ใครที่เคยรับที่ลาดพร้าวตอนนี้รับที่ลาดพร้าวไม่ได้แล้วนะ ของไม่มีแล้วสต็อกไม่มีแล้วนะคะ ย้ายไปอยู่เมืองทองธานีหมดเลย แล้วก็ลูกค้าตัวแทนคนไหนไปไม่ถูกสอบถามทางได้ที่ปู้กับพี่ออยนะคะ หรือว่าที่รับประจำใครที่รับประจำกับน้องแนนก็ถามทางที่น้องแนนได้ ไปง่ายมากค่ะลงทางด่วนถึงเลยนะ ก็นั่นแหละ แล้วก็อีกเรื่องของเรื่องคือที่ปู้ไปเอาของมาคือประมาณอาทิตย์หน้า ปู้จะกลับเชียงใหม่แล้วนะคะ ก็เลยไปเอาของมาเต็มไปหมดเลยได้ขนขึ้นเครื่องไปไม่ต้องส่งไปรษณีย์ให้ปู้นะ ทุกตัวปู้ใช้เองค่ะ อันนี้กล้าพูดเลยใช้เองทุกตัวเลยจริง ๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำว่าใน White Perfect Skin มีอะไรบ้าง คือหลายคนเพิ่งจะรู้จักปู้แล้วก็แบบพี่ปู้คะหนูเพิ่งรู้จักอะไรเงี้ยชอบพี่มากเลยพี่ขายครีมเหรอพี่ใช้อะไรยังไงอะไรเงี้ยมีตัวไหนบ้าง อันนี้ปู้จะมาแนะนำเบื้องต้นเลยละกันนะคะว่า นี่เลยมี ตัวแรกอันนี้ขอไม่เรียงลำดับนะ เพราะว่ามันอยู่ในถุง มี body cream นะคะ มีโฟมล้างหน้า นะ มีเซรั่มนะคะ มีโทนเนอร์นี่ มี eye cream นะคะ อันนี้เซรั่มอ้วมา2อัน อันนี้ cleansing ค่ะ อันนี้กันแดด มีเพียบเลยเอาวางไว้ก่อน อันนี้มาร์กหน้า หลายคนชอบ มีครีมเซตเซรั่มมาร์กหน้า แล้วก็โทนเนอร์ที่แบบปูแนะนำไปแล้วติดใจกันหมดนะคะกูต้านะคะ อันนี้ก็เห็นผลชัดเจนค่ะ วันละเม็ดก่อนนอน ง่ายมาก 30 เม็ด ขาว อันนี้เป็นเจลแต้มสิวค่ะ ทาแล้วยุบเลย และอันนี้ก็คือเป็นครีมเซตของปูเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแพ็กเกจนะคะ คือแพ็กเกจเนี่ยมันติดขัดมานานมากแล้วไม่คือรู้ว่าประกาศออก Socialcam มาบ่อยมากเลยว่าจะเปลี่ยนแพ็กเกจแต่แบบคือมันติดขัดนิดนึงอะเนาะยังไงก็ขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นครีมเซตเซตเล็กกับเซตใหญ่นะคะ ที่เรียกเป็นเซตก็คือในเซตเนี่ยเราจะมีทั้ง day cream แล้วก็ night cream night cream มันจะมี2ตัว day cream มีตัวหนึ่งแล้วก็สบู่ก้อนหนึ่งนะคะเซตเล็ก10กรัมเซตใหญ่20กรัม นะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวพื้นฐานเลยที่จะบำรุงผิวหน้าฟื้นฟูทุกปัญหาบนผิวหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นรูขุมขน สิวเสี้ยน รอยแดงรอยดำฝ้ากระทุกอย่างนะคะ เรื่องสิวก็เป็นผลพลอยได้บางคนคือจะมีคือในตัวเนี้ยในตัว night cream มันจะมีตัวหนึ่งที่แบบช่วยในเรื่องของสิว แต่ว่าไม่ถึงกับขนาดรักษานะ มันจะเหมือนกับประมาณว่าเราพอบำรุงปุ๊บผิวเราแข็งแรงปุ๊บอย่างเงี้ย แล้วเราก็ดูแลตัวเองไปด้วยคือทุกอย่างทุกคนที่ไลน์มาหาปู้เนี่ยปู้จะแนะนำให้นั้นการแนะนำของปู้เนี่ยปู้จะแนะนำให้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ บางคนเป็นที่ฮอร์โมนอย่างเงี้ยมันยังไงมันก็ไม่หายขาดนะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองแนะนำไปอะไรเงี้ยทุกอย่างทุกคนก็ดีขึ้นพอใช้อันนี้ครีมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือครีมปู้ของปู้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็คือจะจดลิขสิทธิ์นะคะ เป็นสูตรเฉพาะของ White Perfect Skin เลย เพราะฉะนั้นไม่มีซ้ำนะคะ อาจจะมีคนแบบ คือเคยเห็นเหมือนกันว่าแบบมีเลียนแบบอะคืออาจจะเป็นแค่สีที่เหมือนนะคะ สีเหมือนอะไรอย่างนี้ แต่ว่ารับรองว่าพวกส่วนผสมอะไรพวกนี้ไม่เหมือนแน่นอน เพราะว่าส่วนผสมนี่ปูแบบขอเน้นมา เพราะจริงๆแล้วปูก็เป็นคนผิวหน้ามีปัญหาอยู่นะคะ ก็หาอะไรที่มันทำแล้วคิดว่าเหมาะกับผิวคนไทย คือเวลาเราใช้เราเป็นคนไทยอะไปใช้ครีมของเมืองนอกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะอาจจะไม่ถูกกัน เพราะว่าด้วยสารด้วยส่วนผสมอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ปูก็เลยคิดของปูว่าปูจะต้องทำครีมเองแล้วล่ะ เพราะว่าไม่มีตัวไหนที่แบบช่วยฟื้นฟูได้ดี เลยก็ต้องทำก็จนได้ค้นพบตัวนี้มานะคะ เป็นครีม เสร็จนี่นะนี่เลยทั้งหมดเชวงเชวงนะคะ ก็ที่จะกลับเชียงใหม่ก็คือกลับไปเดี๋ยวปูจะไปดูร้านที่นู่นด้วยนะคะ คือเปิดร้านในเซ็นทรัลห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลกำลังจะขึ้น คือตอนนี้จะสร้างเสร็จแล้วนะคะ อยู่ตรงไม่รู้พูดหรือยัง เปิดวันที่ 14 พฤศจิกายน พูดไปหรือยังก่อนหน้านี้จำไม่ได้พูดอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ เปิดก็คือเปิดนั่นแหละวันที่ 14 ใครที่ไปก็นะ ไปเยี่ยมเยียนกันบ้างนะคะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ White Perfect Skin วางขายแน่นอนนะคะ ทุกตัวเลย แล้วยังไงอีกดี มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว ส่วนแต่ละตัวนะคะ แต่ละตัวที่ว่าใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ เป็นช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง เดี๋ยวปูจะมาแจกแจงทีละคลิปดีกว่านะคะ ก็เบื้องต้นท่านสอบถามเบื้องต้นก็คือจะเป็นตัวเซตนี่แหละ แล้วก็ถ้าจะยิ่งเน้นทุกปัญหา เน้นลึกเข้าไปอีกก็จะมีตัวมาร์กหน้า มาร์กหน้าตัวนี้ทุกคนชอบนะคะ ยังไม่มีเคสที่แบบใช้แล้วแบบไม่ถูกเลย คือทุกคนชอบหมดเลยอันนี้นะคะ เซรั่มแล้วก็พวกโทนเนอร์อย่างเงี้ยก็คือ ถ้าใช้ตามที่ปูแนะนำพี่ออยแนะนำหรือว่าตัวแทนของปูแนะนำรับรองว่าผิวดีขึ้นแน่นอนนะคะ มีอะไรไหม ไม่มีแล้วอยากจะพูดอะไรไหม ไม่มีแล้วค่ะ ก็เข้าไปดูได้นะคะรายละเอียดทุกตัวเบื้องต้นก่อนนะ ก็ที่ www.whiteperfectskin.com นะคะ แล้วก็ถ้าจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อผ่านที่ตัวแทน ตัวแทนที่มีรหัสขึ้นเว็บนะคะ ส่วนตัวแทนย่อยก็สามารถซื้อได้ก็คือตัวแทนย่อยทุกคนอาจจะไม่มีตัวอาจจะไม่ได้มีรหัสขึ้นเว็บ แต่ว่าต้องดูที่ตัวแทนหลัก ตัวแทนหลักทุกคนมีที่เป็นตัวจริงเนี่ยก็จะมีรหัสขึ้นเว็บ แล้วก็สามารถที่จะการันตีตัวแทนย่อยของเขาได้นะคะ ว่าเป็นตัวแทนจริงนะ ตรงนี้ก็ต้องดูดีๆนะคะมิจฉาชีพเยอะตรงนี้ฝากไว้ด้วย แล้วก็มีอะไรอีก สั่งซื้อได้ที่ปู pupooperft ค่ะ เป็น ID Line นะคะ ส่วนของพี่ออย oil_ka ค่ะ ตัวแทนจำหน่ายรับยังรับอยู่นะคะ หลายคนสอบถามมา ก็ติดต่อมาได้นะ ไปก่อนวันนี้บ๊ายบาย